สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับกอฟฟี่เพชรคาร์เซ็นเตอร์สาขาสองสี่แยกหน้าราชภัฏกำแพงเพชรของเราอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก๊อฟมาในคลิปที่สองค่ะ วันนี้ก๊อฟจะมานำเสนอรถ Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาพิเศษสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ประวัติดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะพาไปดูทางด้านหน้าตัวรถกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นโคมไฟ multi-reflector ค่ะ อ่า ตัวนี้ไม่มีไฟตัดหมอกแถมมาให้นะคะ แล้วก็กระจังหน้าเป็นกระจังหน้าสีดำค่ะ ทางด้านข้างของตัวรถคันนี้กันนะคะ อ่า ตัวนี้มาพร้อมกับกันสาดให้นะคะ กระจกมองข้างกับมือจับเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีแดงของเรานั่นเองนะคะ ส่วนล้อเป็นล้อแม็ก อ่า ขอบสิบห้านะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้มีสปอยเลอร์ท้ายเพิ่มมาให้นะคะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไล่ฝ้ากระจกหลังตัวนี้ไม่มีนะคะ แต่มีที่ปัดน้ำฝนให้ แล้วก็ไม่มีเซ็นเซอร์หลังถอยหลังนะคะ เดี๋ยวก๊อฟจะพาไปดูด้านในตัวรถกันเลยนะคะ ค่ะ มาเริ่มจากทางด้านประตูกันเลยนะคะ กระจกประตูก็เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ด้านนะคะ มีระบบ central lock นะคะ กระจกมองข้างเป็นแบบปรับมือนะคะ คุณลูกค้า คันนี้มาพร้อมกับระบบพวงมาลัยไฟฟ้าสามก้านนะคะ พร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้าจ้าจะพามาดูเลขไมล์กันนะคะ เลขไมล์คันนี้น้อยมากเลยนะคะ อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันห้าร้อยสอง กิโลเมตรเองค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับวิทยุคู่ตัวนะคะ มีช่องเสียบ ซี ดี ให้นะคะ มีเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม แล้วก็มีอ่า ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้นะคะ ระบบแอร์เป็นสวิตช์มือหมุนสามปุ่มนะคะมาดูระบบเกียร์มั่งนะคะ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ค่ะ ค่ะ คุณลูกค้าตัวนี้มาพร้อมกับเบาะผ้าสีดำนะคะ พร้อมแต่งลวดลายนิดหน่อยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวก๊อฟจะพามาดูทางด้านหลังเบาะกันบ้างนะคะ เบาะสามารถพับลงได้นะคะ แต่พับได้แค่ชิ้นเดียวนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้า เดี๋ยวก๊อฟจะพามาดูเปิดท้ายทางด้านหลังมั่งนะคะ ว่าจะกว้างขวางแค่ไหนกัน มาดูกันเลยค่ะ โห ด้านหลังเขากว้างขวางมากเลยนะคะ เหมาะสำหรับเก็บสัมภาระได้เยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับรถ Suzuki Celerio รุ่นนี้ก็พาชมรอบคันแล้วถูกใจ คุณลูกค้ากันบ้างไหมคะค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อสอบถามก๊อฟได้นะคะก๊อฟก็จะขอจบคลิปภายในวันนี้ไปพร้อมกับรถ Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบหก ในราคา สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ประวัติดีฟรีดาวน์ ถ้าสนใจอย่าลืมทักก๊อฟมานะคะ